ติด HONDA CITY กันอยู่นะคะ P-SAVE นะคะ ถอดกรองออกนะคะ คุณลูกค้า นะคะปลายแคมนะคะ ถอดกรองออกนะคะ แล้วเราก็จะเจอปากรูนะคะ ที่ช่างใส่เข้าไปแล้วนะคะ ตัวนี้มีคลิปวิดีโอค่ะ เวลาลูกค้าจะสั่งก็ทักใน inbox ได้เลยนะคะ แอดมินเขาจะส่งภาพให้ส่งคลิปวิดีโอให้นะคะ สามารถใส่สวมเองได้ อุปกรณ์มันแค่ติดสวมเข้าไปเฉยๆค่ะ นะคะจัดเรียงอากาศโฟอากาศเนี่ยใส่เข้าไปแล้ว แจ๊สซิตี้ปีกครึ่งเดียวกันนะคะ ใส่2ตัว อุปกรณ์มีตอกรหัสอยู่นะคะเอาด้านปลายแหลมเสียบเข้านะคะ ตัวละ600 บาทค่ะ รถเก๋งสามารถใส่2ตัวนะคะ ค่ะ อ่ะถือหน่อยแล้วบอกหน่อยดียังไงลูกค้าเก่า
นู่นให้ลูกชายโชว์หลานด้วย
<laughs> อ่ะใช้ไปแล้วเป็นยังไงมั่ง
ดีครับประหยัดน้ำมันพี่
ออกตัวเป็นยังไงดีไหมหายอืด
ก็ดีครับหายอืดครับ
พุ่งดีเนาะ
ใช่
คันนี้คันที่4แล้วเนาะ
ไม่นั่งอยู่ไม่เป็นไร
ใช่พี่แล้วก็ติดมอไซค์ด้วยครับ
มีซื้อไปติดมอเตอร์ไซค์ด้วย
เอารถใหญ่ไม่ไป
เขาบอกว่าติดใช้ P-SAVE กันมาตั้งแต่ยังไม่มีน้องเลยจนมีน้องแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ขับมาเองเลยเนาะ
ไม่น้อยด้วย
ครับผม
เปลี่ยนน้ำมันดีนะคะหายองหายอืดดี
ไม่ถึง
คุณพ่อดียังไงมั่งคุณพ่อ
ปี
คุณพ่
เพราะ
อบอกมั่ง
ใช้ดีมากครับ อันที่สี่แล้วครับ
ไป คันที่4แล้ว ไม่ต้องโทรหากันเลยขับมาหากันเลย
ไม่ต้องโทรเลย มาจนจำได้แล้วครับ
เป็นลูกค้าเก่านะคะ
มาเองเลยไม่นัดด้วย
มีกี่คันขับมาหมดนะคะ <laughs> ขับมาเองด้วยไม่นัดด้วย จ้ะเนี่ยค่ะค่าติดสวมเสริมไปแค่นี้เองนะคะ P-SAVE จ้ะอยากหายอืดหายตื้อทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็จัดส่งไปติดเองได้ค่ะนะคะ หรือว่าธนัดติดกับสาขาก็รายชื่ออยู่ใต้โพสต์เลยนะคะ อันนี้สำนักงานใหญ่อยู่แถววัดไร่ขิงค่ะจำหน่ายมา 26 ปีจะ27 ปีแล้วจ้ะสนใจทักได้นะคะ